สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาสินที่จะเอาวัตถุมงคลรุ่นที่ร้อนแรงที่สุดที่เป็นกระแสที่สุดในตอนนี้ เปิดจอง 2-3 วัน 4-5 วันนะครับ วันข้างหน้านี้วันที่ 19 จะถึงเนี่ย ก็จะออกปลุกเสกเรียบร้อยแล้วครับผม มาดูกันนะครับว่าวัตถุมงคลรุ่นนั้นคือวัตถุมงคลรุ่นไหนนี่ครับเป็นวัตถุมงคลที่ผมบอกนะครับคือรวยชนะจน100 ปีนะครับเนื้อนี้คือเนื้อทองลงยาแดงนะครับสร้างน้อยมากสร้าง9เหรียญนะส่วนรายการนี้นะครับก็คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำนั่นเองนะครับสร้างจำนวนแค่39เหรียญเท่านั้นนะสุดยอดไปเลยนะครับผมส่วนรุ่งแรกนะครับเลข8จบไปที่ 95,000นะปรากฏการณ์ใหม่นะครับส่วนรายการนี้นะครับคือเนื้อเงินหน้ากากทองคำลงยาฟ้าสวยๆเลยครับสร้าง39เหรียญเหมือนกันนะครับ รายการนี้นะครับก็คือเป็นรายการเนื้อเงินลงยาเขียวสวยๆครับผม นี่นะครับรายการนี้ไม่ธรรมดานะเป็นรายการที่ สร้างน้อยนะครับเขาเรียกว่าเนื้อกระไหลทองนะลงยา3สีมีสีแดงนะครับสีน้ำเงินก็คือสีนี้แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งก็คือสีเขียวนี่นะครับตามภาพเลยสวยจริงๆนะครับน่าเก็บน่าสะสมเมื่อกี้เปิดจองไปนะครับโอ้โหไม่ถึงนาทีคอมเมนต์เป็นพันนะครับนี่โดยภาพรวมๆมีหลายรายการครับแต่ผมเอาภาพย่อๆย่อยๆมาให้ทุกคนได้ดูได้ศึกษาได้สัมผัสกันในวันนี้นะส่วนเหรียญนี้นะครับคือเนื้อ3กษัตริย์หรือว่าเนื้อ 3K นั่นเอง ขาวเนียนสวยมีทองมีเงินมีนาครวมกันนะครับ รายการนี้เนื้ออัปปาก้านะครับหน้ากากทองทิพย์สวยครับรุ่นแรกก็ตอนนี้ก็เป็น 4-5 พัน เหรียญนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรสุดยอดครับนะเห็นไหมส่วนรายการนี้สร้างเยอะกว่าเพื่อนนะครับสร้างเยอะกว่าเพื่อนเท่าไหร่999เหรียญเท่านั้นรุ่นนี้นะครับไม่มียกลังเป็นรายการจองตามรายการเท่านั้นนะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะของรุ่นรวยชนะจน 99 ที่สร้างน้อยและสร้างเหรียญให้สวยงามมากๆสร้างให้คนจดจำสร้างยังไงต้องวัตถุมงคลรุ่นนี้ครับรวยชนะจน100 ปีฝากไว้ด้วยครับ ครับและนี่นะครับอีกหนึ่งรายการคือเนื้อนวะหน้ากากทองคำสร้างน้อยเหมือนกันนะครับสร้างในจำนวนที่39เหรียญเท่านั้นนะบนโลกใบนี้นะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาชมเข้ามาดูนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับผมจะนำวัตถุมงคลดีๆมาให้ทุกคนได้เรียนรู้ได้ศึกษาอีกแน่นอนส่วนใครที่จองไม่ทันนะครับผมก็ยินดีที่จะแบ่งปันนะครับใครยังไม่เคยเจอราคาจองหรือว่ายังไงนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปผมได้เลยนะกับวัตถุมงคลรุ่นนี้รวยชนะจน100 ปีต่อจากรวยชนะจน 99 นั่นเองนี่นะครับคือรายการจองนะหรือว่าใบรายการจองก็สามารถเลือกดูใบรายการได้แล้วก็สามารถซักสอบถามผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้นะครับ